สวัสดีครับเพื่อนๆ ต่อไปจะเป็นการชกคู่หยุดโลกนะครับ ยกที่ 3 ครับ ยกตัดสินว่าใครจะชนะนะครับ มันมากๆ คู่นี้
ครับ เรากลับเข้ามาชมในยกที่ 3 ยกสุดท้าย พี่เลี้ยงทั้งสองมุมต่างปรับแก้กลยุทธ์วิธีให้นักมวยมา ใช้ศิลปะการต่อสู้กันกลางเวทีที่ฝึกเก็บตัวมา อย่ากักวิชาครับ มีอะไรใส่ให้หมด นับได้นับ น็อกได้น็อก ยกที่ 3 เริ่มขึ้นครับ อานาวินเดินเข้าใส่เหมือนเดิม ไอ้ปรมินทร์ ปรมินทร์เดินเข้ามาตี อานาวินกระทุ้งเข่าไปสามที ปรมินทร์เดิน ดักด้วยเข่า เตะ ของอานาวิน อานาวินที่ติดเชือกแล้วว่าไง ปรมินทร์ต่อย ต่อย เสริมด้วยหมัดมาครับ ยกนี้ว่าไงครับ พายุหมัดเข้าแล้ว งานมาหรือเปล่าอานาวิน ห้ามยุบ ห้ามยุบ ห้ามช็อกนะ ปรมินทร์บอก ปรมินทร์ส่งพลิกมาดี ไม่ต้องบอกพอ วันนี้ผมจะใส่คุณให้หมดแล้ว พายุหมัดมาแล้ว ทำการจับแยก ปรมินทร์บอก พี่เลี้ยงบอกปรมินทร์เดิน เดิน เดิน เดินมาตีหน้ายักษ์ติดมุมแล้วว่าไง หลังหมัด การจับแยกมากลางเวที ปรมินทร์เดินเข้าไปเหมือนเดิม จังหวะนี้หมัดหนึ่ง สอง สาม ว่าไง แต่งตัว แต่งตัว อานาวินตีเข้าไป ทำได้ทำเลยนะครับ คิดได้ทำเลย อย่าคิดนาน เป็นไง ถอยแล้วอานาวิน ปรมินทร์ตี ทำการจับแยกมากลางเวที ฟิตซ้อมไม่ดีมีเป็นลมนะครับ จังหวะนี้ตีเข้าไปแล้ว ปรมินทร์ของเรา หมัด หมัดจิ้มเข้าหน้าครับ หนึ่ง สอง คีบได้ตี ตีคืนด้วยปรมินทร์ ปรมินทร์ค้ำไว้ อานาวิน ปรมินทร์เดิน อานาวินติดนิ่ง ตีกรรเชียงหนี จะหนีพ้นไหม ถีบสกัดไว้แล้ว หลังพิงเชือก หมัดหนึ่งมา อารามินเดิน เดิน ทำแต่งตัวหน่อย อย่าแต่งตัวช้าครับ ทำได้ทำเลย บอกว่าผมไม่ขอ ผมจะเอาคุณคืน มานี่ นี่ กำมันแน่นๆ เตะไป หนึ่ง สอง คืนด้วยเข่า อารามิน เอา อารามินเดินเข้าไป ตีหน้าไม่ไปโชว์พี่เลี้ยงหน่อยครับ หนึ่ง สอง สักคืน ตีกลองเชิญมาแล้ว ท้ายยก 3 ยกสุดท้าย ทำได้รีบทำครับ ทำได้รีบทำ ตีหน้าบ้านคุณนี่แหละ มาเลย ตี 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 คุณดีผมดี คุณดีผมดี หมดยกที่ 3 ครับ
นะครับ สิ้นสุดในยกที่ 3 ครับ ในรุ่นนี้ครับ รุ่นน้ำหนักไม่เกิน 67 กิโลกรัม ก็ดุเดือดนะครับ รุ่นนี้ ไม่ทราบว่ามีรางวัลมวยคู่ดุเดือดหรือเปล่า มาฟังผลการตัดสินครับจากคณะกรรมการของการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ รวบรวมคะแนน และผลการแข่งขันครับ ผู้ชนะ แดงครับ เป็นทางด้านของอนาวินครับ ลูกพ่อพญาเสือ เอาชนะ
ไปครับเพื่อน จบแล้ว
67 กิโลกรัม
ติดตามกด
นักกีฬาที่ทำการครบเรียบร้อยนะครับ
ไลค์ กด Subscribe ด้วยครับ
ขอให้รายงาน